มื้อนี้เฮามาเฮ็ดน้ำหมักสูตรไก่ย่างวิเชียรกัน กระเทียมกีบน้อยหอมแดง ปอกเปลือกล้างน้ำสะอาด เอามาตำตำตำโขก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 เสร็จแล้วตำเสร็จแล้วเอาไปใส่หม้อบัดที่นี่ ขั่วพริกไทยดำกลิ่นหอม ใส่กระด้งครึ่งเปลือกออก เอาเปลือกออกดีๆตำให้ละเอียด ไปใส่หม้อนำกัน ใส่เกลือผงชูรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ใส่ซอสพริกลงไป เติมน้ำเปล่า คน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 คุเลคุเลให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยนำไปหมักไก่ย่างได้เลย สูตรตำนี่สิหอม หอมกว่าสูตรปั่น เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า ไก่สุกสับใส่จาน กินกับน้ำจิ้มบักขามเปียกแซ่บคักพี่น้องเข้ากันดีปานหยัง